สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ ธาราธานธนวดีนะคะ เป็นหัวหน้าส่วนส่งเสริมโครงการพิเศษของบริษัทคูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีค่ะ ขายด้วยคุณธรรมบริการด้วยคุณภาพ วันนี้นะคะเราจะมีสินค้านะคะที่จะมาแนะนำเพื่อเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าในภาวะปัจจุบันนั้นอ้อยนะคะเป็นพืชที่ปลูกมากที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะ แล้วก็ในภาวะแบบนี้หลาย ๆ ท่านชาวไร่อ้อยหลาย ๆ คนนะคะ ก็ทราบอยู่ว่าในเรื่องของราคาที่ตกต่ำทำให้ชาวไร่อ้อยก็เกิดภาวะเครียดนะคะ วันนี้ทางของบริษัทของเราก็จะมีตัว รถแทรกเตอร์นะคะที่เหมาะสมในเรื่องของการบำรุงรักษาอ้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยปลูกใหม่อ้อยตอนะคะ ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ก็จะเป็นแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่มีขนาดแรงม้าอยู่ที่ 21 แรงม้า 24 แรงม้า และ 27 แรงม้าค่ะ ค่ะ และทีนี้เราก็จะมาแนะนำตัวรถนะคะแทรกเตอร์นะคะ ขนาดรุ่น B รุ่นแรกก็คือเป็นรุ่นที่มีความ แรงม้าอยู่ที่ 21 แรงม้านั่นเองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์กับชาวไร่อ้อยที่มีความต้องการใช้รถแทรกเตอร์ที่มีขนาดที่แรงม้าพอเหมาะค่ะ อยู่ที่ 21 แรงม้านะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของลักษณะคุณลักษณะพิเศษ หรือว่าสเปคของตัวรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่ารถ B21 นั้นมีระบบใดบ้างที่เหมาะสมกับชาวไร่อ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยที่สามารถใช้รถรุ่นนี้ได้เนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ในเรื่องของการทำอ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยที่สามารถใช้รถรุ่น B2140 ได้นะคะ ก็จะเป็นชาวไร่อ้อยที่ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัว B2140 เนี่ยค่ะ มันจะมีขนาดตัวของรถนะคะค่อนข้างที่จะแคบนะคะดิฉันจะบอกเรื่องของตัวสเปคของรถรุ่น B2140 เลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ระบบ Direct Injection นะคะ ระบบแบบ 3 สูบ 4 จังหวะที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวรถนี้นะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 91 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งมีพวงมาลัยนะคะ ในการใช้วงเลี้ยวแคบอยู่ที่ 2.1 เมตรทำให้การกลับหัวหน้างานนะคะ สามารถที่จะทำให้คล่องตัวได้นะคะ มีระบบเกียร์นะคะ 9 เกียร์นะคะ มีเดินหน้า 3 และมีเกียร์ถอยหลังนะคะ สามารถปรับระดับในเรื่องของการใช้เกียร์ค่ะ ต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงที่ท่านต่อพ่วงเข้าไปได้ให้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบตัว PTO ของตัวรถนะคะอยู่ที่ 540 และ 750 รอบต่อนาที เพื่อให้เหมาะสมในการใช้อุปกรณ์นั้นๆนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงของรถรุ่น B ก็จะมีโรตารี่นะคะที่ท่าน เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวโรตารี่ที่เป็นอุปกรณ์ที่ยอดฮิตของชาวไร่อ้อย เพื่อนำโรตารี่ตัวนี้พร้อมกับตัวรถไปบำรุงรักษาอ้อยในร่องอ้อยนั่นเองค่ะ แทรกเตอร์นะคะรุ่น B Series ของเราที่ออกแบบมาในเรื่องของการบำรุงรักษาอ้อยอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่นแทรกเตอร์รุ่น B2440 นะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันนะคะว่าตระกูล B Series ของเราก็จะมีรถที่มีขนาด 21 แรงม้า 27 แรงม้า แล้วก็ 27 แรงม้า รุ่นนี้ที่จะอธิบายต่อก็คือจะเป็นรุ่นของ B2440 ความแตกต่างของรุ่น B2440 กับ B2140 ก็คือในเรื่องของ ฐานล้อที่กว้างกว่าก็คือ 101 เซนนะคะแล้วก็ระบบนี้นะคะจะเป็นระบบใช้พวงมาลัยแบบ power นะคะเพื่อขับขี่อย่างคล่องตัวด้วยพวงมาลัย power นะคะก็จะเป็นที่ใช้พวงมาลัย power เนี่ยก็จะมีอยู่ในรุ่นของ B24 และ B27 นั่นเองนะคะการใช้พวงมาลัย power ในการทำงานสำหรับชาวไร่อ้อยก็จะสะดวกสบายในเรื่องของเลี้ยวง่ายเบาแรงออกแบบให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นนะคะและก็ยังคงทำให้มี วงเลี้ยวแคบอยู่ที่เพียง 2.1 เมตรเช่นเดิมนะคะค่ะและรุ่นต่อไปนะคะเป็นรุ่นของตระกูล B Series ที่มีขนาดแรงม้าที่สูงสุดคือ 27 แรงม้านะคะในระบบต่างๆของตระกูล 27 กับ 24 ค่ะคล้ายๆกันและเหมือนกันมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ 1 อย่างนะคะเดี๋ยวอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งในเรื่องของรุ่น B24 และ 27 นะคะในขนาดฐานล้อที่มีความกว้างเท่ากันก็คือ 101 เซนนะคะระบบควบคุมพวงมาลัย power เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็วงเลี้ยวแคบอยู่ที่ 2.1 เมตรเท่ากันนะคะแล้วก็มาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยโครงเหล็กนิรภัยนะคะซึ่งทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยที่มาพร้อมกับรถนั่นเองนะคะเพื่อช่วยป้องกันอันตรายของผู้ขับขี่จากการกรณีพลิกคว่ำนะคะทีนี้ตัวเรื่องของตัวรถ B2740 นะคะแตกต่างจาก B2440 อย่างไร B2740 ค่ะซึ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดนะคะมี สวัสดีค่ะพบกับกี้อีกแล้วนะคะธาราธานธนวดีค่ะหัวหน้าส่วนส่งเสริมโครงการพิเศษบริษัทคูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีค่ะใน EP ที่ผ่านมานะคะเราก็บอกกับท่านไปแล้วนะคะเกษตรกรนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาดูการแนะนำสินค้ารุ่น B Series ของเราในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเราบอกว่าเราจะพาให้ทุกท่านนะคะมาพบกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะในการทำงานของรถแทรกเตอร์รุ่น B2140 ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับพี่พรเทพนาคมอนค่ะซึ่งพี่พรเทพเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะอยู่แถวอำเภอเมืองนะคะเขตบ้านโพพัฒนาตำบลเทพนครของเรานั่นเองนะคะ พี่พรเทพก็ได้บอกเราไปแล้วนะคะว่าในการใช้สินค้าคูโบต้าของเรานะคะนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการบำรุงรักษาอ้อยแล้วนะคะหลังจากที่ชาวไร่อ้อยนะคะได้ตัดสินใจซื้อรถแทรกเตอร์รุ่น B Series ของเรามาเพื่อใช้งานในไร่อ้อยแล้วไม่ใช่ว่าเราจะต้องการที่จะให้ชาวไร่อ้อยนะคะใช้รถของเราแต่อย่างเดียวนะคะเราก็มีบริการหลังการขายให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านด้วยและในวันนี้พี่พรเทพบอกเราว่าเดี๋ยวจะพาไปดูการทำงานจริงที่ใช้รถแทรกเตอร์รุ่น B2140 นะคะไปทำอะไรนะคะพี่วันนี้ที่จะพาเราไปดู
วันนี้จะไปปั่นกำจัดวัชพืชพร้อมกับ
ค่ะ ทำร่องน้ำนะคะซึ่งพี่พรเทพก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ชอบคิดค้นหรือประดิษฐ์นะคะ
ทำร่องน้ำไปในตัวครับ
อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ควบคู่กับรถแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานั่นเอง ซึ่งสิ่งดีๆแบบนี้เดี๋ยวพี่พรเทพจะพาเราไปดูที่แปลงนะคะ ซึ่งเป็นแปลงอ้อยที่เป็นแปลงอ้อยปลูกปีแรกใช่ไหมคะพี่ที่ไม่ใช่อ้อยตอนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งชาวไร่อ้อยหลายๆท่านก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วกับการปลูกอ้อยใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ แล้วก็ไปดูการทำงานของรถแทรกเตอร์รุ่น B21 โดยพี่พรเทพนาคมอนกันค่ะ อาจจะมีคำถามว่ารถแทรกเตอร์รุ่น B2140 รุ่นนี้สามารถทำงานในร่องอ้อยที่มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็สรุปให้กับเกษตรกรหรือลูกค้าทุกท่านทราบเลยนะคะว่ารถแทรกเตอร์รุ่น B2140 รุ่นนี้สามารถเข้าร่องอ้อยที่มีขนาด 1 เมตรนะคะ ขึ้นไปนะคะ สามารถเข้าได้ทำงานได้ทุกร่องเลย แต่อย่าต่ำกว่า 1 เมตรนะคะ เพราะว่าในการทำงานของตัวรถจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะย้ำนะคะแทรกเตอร์รุ่น B2140 มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 91 เซนสามารถที่จะทำงานในร่องอ้อยที่มีขนาด 1 เมตรขึ้นไปนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ก็จะมา สอบถามพี่ประเทศอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงที่เห็นนะคะ ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยค่ะ ว่ามันคืออะไรหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าผานหัวหมูที่ติดกับโรตารี่นะคะ เดี๋ยวให้กล้อง pan ไปดูนะคะว่ามันเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ นะคะพี่พรเทพบอกว่าที่คิดค้นตัวนี้ขึ้นมาเพื่อ อะไรคะพี่ เดี๋ยวให้พี่พรเทพอธิบายให้เราฟังค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไปขังใน กออ้อยครับเพราะอ้อยใหม่จะไม่ทนน้ำเหมือนอ้อยตอ แต่ถ้าเป็นอ้อยตอปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ต้องใส่หัวหมูตัวนี้ครับใช้รถใหญ่ลงริปเปอร์แล้วก็ใช้ B21 เข้ามาปั่นได้เลย
อ๋อก็คืออุปกรณ์ที่พี่ต่อมากับอุปกรณ์ต่อพ่วงของโรตารี่อะค่ะที่ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อทำการทำร่องน้ำในร่องอ้อยของพี่เลย
ครับผม
นะคะเพื่อให้อ้อยที่ปลูกใหม่นะคะน้ำไม่ขังแล้วก็มันจะทำให้ ตัวอ้อยของเองไม่เน่าใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งดีๆที่พี่พรเทพคิดค้นมาร่วมกับทางของ อุปกรณ์ที่พี่เลือกใช้แทรกเตอร์ที่พี่เลือกใช้รุ่น B2140 ของเรานั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่านวัตกรรมต่างๆที่ทางคูโบต้าจัดสรรขึ้นมานั้นเพื่อตอบสนองชาวไร่อ้อยให้อย่างดีที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่พรเทพนาคมอนมากนะคะเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะที่ปลูกอ้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะที่ให้เกียรติกับทางคูโบต้ากำแพงเพชรฮั้วเฮงหลีนะคะในการถ่ายทำคลิปนี้นะคะเป็นการแบบทำงานแบบ real จริงๆซึ่งพี่พรเทพก็เป็นลูกค้าคูโบต้าของเราตั้งแต่รุ่น 108 นะคะ M9540 แล้วก็มีรุ่น 2140 นะคะแล้วก็หลายๆ ครั้งพี่พรเทพยังมีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานกับทางของสยามคูโบต้าด้วยนะคะวันนี้กี้แล้วก็พร้อมทีมงานก็ขอขอบคุณพี่มาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ EP ต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปชมการทำงานนะคะด้วยรถแทรกเตอร์รุ่น B2440 นะคะเป็นแบบ real แบบนี้เลยค่ะกับชาวไร่ที่ใช้รถแทรกเตอร์รุ่น B2440 ในการบำรุงร่องอ้อยนะคะ